Money Plus ฉลาดลงทุนเพิ่มพูนเงินออมดำเนินรายการโดยยุทธนากระบวนแสง
โดยบริษัทไทยเรนอาคาร1978 จำกัด เช่ารถโทรเลยนะ 02 737 8888 บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน บริษัทสุภาลัยจำกัดมหาชน ใส่ใจสร้างสรรค์ สังคมไทย โทร 1720 www.supalai.com
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 3 ของรายการ Money Plus ฉลาดลงทุนเพิ่มพูนเงินออมทาง FM 101 นะครับ คุณผู้ฟังครับวิธีที่จะติดต่อกับเราโดยตรง 2 วิธี วิธีแรก 081-984-9735 081-984-9735 วิธีที่ 2 ครับ ผ่านทางแอปพลิเคชัน Line ง่ายๆเลยครับ Line ID ของเราคือพิมพ์สัญลักษณ์ตัว A @ sign แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A @ sign แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus MONEYPLUS Money Plus ติดกันตรงตัว เท่านี้ก็สามารถจะติดต่อกับเราโดยตรง ฝากคำถามแนะนำติติงต่อว่านะครับเสนอแนะได้หมดเลย ฝากคำถามเรื่องหุ้นเรื่องกองทุนรวม เรื่องการวางแผนทางการเงิน จะฝากให้เราคุยกับใคร อยากจะให้คุยเรื่องประเด็นไหน เชิญฝากมาได้เลยนะครับสำหรับทางเลือกในการลงทุนในช่วงนี้ที่น่าติดตามเป็นอย่างยิ่งครับบลจ.ทหารไทยเสนอทางเลือกสำหรับการออมเพื่อการเกษียณเพื่อสร้างโอกาสของผลตอบแทนระยะยาวจากการลงทุนในหุ้นต่างประเทศด้วย4กองทุน RMF น้องใหม่กับ Master Fund ระดับโลกครบถ้วนครอบคลุมทั้งตราสารหนี้หุ้นไทยต่างประเทศอสังหาริมทรัพย์และทองคำปรับเปลี่ยนได้ง่ายจัดทัพลงทุนได้เหมาะสมปรับได้ทันต่อสถานการณ์คล่องตัวเข้าถึงทุกการลงทุนได้อย่างง่ายดายพิเศษเติมเต็มอีกขั้นเพียงคุณสะสมเงินลงทุนสุทธิใน RMF LTF ของบลจ.ทหารไทยทุกๆ 50,000 บาทรับเงินทุนพิเศษเพื่อความสุขอีก100 บาทสอบถามเพิ่มเติมที่บลจ.ทหารไทย 1725 1725 หรือ www.tmbam.com นะครับแคมเปญสุดคุ้มแห่งยุคตามคำเรียกร้องกลับมาอีกครั้งซัสโก้ใจดีๆเติม500ลุ้น5ล้านนะครับสถานีบริการน้ำมันซัสโก้คืนกำไรแก่ลูกค้าทั่วประเทศอีกครั้งรับปีใหม่ปี 2559 ด้วยแคมเปญโปรโมชั่นสุดคุ้มกลับมาอีกครั้งซัสโก้ใจดีๆเติม500ลุ้น5ล้านหลังจากประสบความสำเร็จอย่างมากมายกับการจัดแคมเปญไปเมื่อกลางปีที่ผ่านมานะครับล่าสุดแคมเปญนี้กลับมาอีกครั้งเพียงเติมน้ำมันครบ500 บาทรับฟรีคูปองชิงโชค1ใบ เขียนชื่อที่อยู่บนคูปองส่งชิงโชครางวัลต่างๆในกล่องรับชิ้นส่วนณสถานีบริการน้ำมันซัสโกสาขาที่ร่วมรายการทั่วประเทศนะครับลุ้นรถยนต์ BMW X1 รถกระบะ Toyota Revo รถมอเตอร์ไซค์ Yamaha Fino และบัตรเติมน้ำมันซัสโกมูลค่า 2,000 บาทรวมทั้งสิ้นกว่า 200 รางวัลมูลค่ารวมกว่า 5 ล้านบาทตั้งแต่บัดนี้จนถึง 29 กุมภาพันธ์ 2559 ณ สถานีบริการน้ำมันซัสโกซัสโกน้ำมันไทยที่คุณมั่นใจนะครับขอแสดงความยินดีกับปตท.สผ.ติดอันดับ CDP Climate A-List เป็นบริษัทแรกและบริษัทเดียวของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชนหรือปตท.สผ.ได้รับการประกาศให้อยู่ใน Climate A-List จากองค์กรเอกชนเพื่อสาธารณประโยชน์ด้านการแลกเปลี่ยนของสภาพภูมิอากาศ Carbon Disclosure Project หรือ CDP ซึ่งปตท.สผ.เป็นบริษัทแรกและบริษัทเดียวของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้จาก 113 บริษัทที่ได้รับคัดเลือกให้อยู่ใน Climate A-List โดยทุกปีกว่าพันบริษัททั่วโลกสมัครเข้าร่วมการจัดอันดับนี้ก็ขอแสดงความยินดีด้วยกับปตท.สผ.นะครับนอกจากนั้นครับปตท.สผ.ยังรับรางวัลนักลงทุนสัมพันธ์ยอดเยี่ยมจากตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยด้วยโดยคุณสมพรว่องวุฒิพรชัยประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชนหรือปตท.สผ.ได้รับรางวัลบริษัทจดทะเบียนด้านนักลงทุนสัมพันธ์ยอดเยี่ยมในกลุ่มบริษัทที่มีมูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดสูงกว่า 100,000 ล้านบาทนะครับจากงาน Set Award 2015 ก่อนหน้านี้ปตท.สผ.ได้รับรางวัลนักลงทุนสัมพันธ์ดีเด่นจากตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยรวม 2 ปีซ้อนในปี 2556 และ 2557 ก็ขอแสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่งกับปตท.สผ.จำกัดมหาชนนะครับส่วนช่วงนี้ครับคุณผู้ฟังครับไปติดตามดูซะหน่อยเรื่องจีนนะครับเงินหยวนของจีนที่ IMF รับเข้าสู่ตะกร้าเงินมีผลตุลาคมปีหน้าเรื่องอเมริกาเตรียมจะขึ้นดอกเบี้ยเรื่องที่ยุโรปนะครับลดดอกเบี้ยแล้วก็ขยายระยะเวลา QE ออกไปจะส่งผลต่อตลาดหุ้นบ้านเราอย่างไรบรรดาผู้ลงทุนรายย่อยจะปรับพอร์ตการลงทุนเพื่อรับมือกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างไรไฮไลท์อยู่ตรงนี้แหละครับผมเชิญท่านผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการและหัวหน้าทีมวิจัยลูกค้าบุคคลบริษัทหลักทรัพย์ภัทรจำกัดมหาชนดร.พิพัฒน์ เหลืองนฤมิตชัยให้เกียรติมาคุยและให้ความรู้กับเราด้วยในช่วงนี้ครับดร.พิพัฒน์สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
มาถึงเรื่องหลักนะครับที่จะขอความรู้จากท่านดร.พิพัฒน์ในวันนี้นะครับเรื่องของจีนครับเศรษฐกิจจีนปัจจุบันเนี่ยกระเตื้องขึ้นมาบ้างไหม และการที่สกุลเงินหยวนของจีนได้รับการพิจารณาจาก IMF เนี่ยให้เข้าไปคำนวณในตะกร้าเงิน โดยมีผลอย่างเป็นทางการในตุลาคมปีหน้าเนี่ยเรื่องนี้เนี่ยทางภัทรมองแล้วเนี่ยเห็นว่ามีความสำคัญแค่ไหน น้ำหนักจะกระทบยังไงบ้างครับดร.พิพัฒน์
ต้องเรียนว่าถ้าดูภาพรวมของเศรษฐกิจจีนนะครับ ก็ยังมีสัญญาณที่ค่อยๆชะลอตัวลงนะครับ แต่ว่าการชะลอตัวเนี่ยก็อาจจะเริ่มจะชะลอตัวช้าลงแล้วนะครับ อย่างเช่นเราไปดูตัว PMI นะครับตัวเลขที่บอกว่ากิจกรรมทางเศรษฐกิจเป็นยังไงเนี่ยตอนนี้ก็ยังคงต่ำกว่า
ครับ
50 นะครับแสดงว่ายังคงหดตัวอยู่นะครับแต่ว่าก็มีแนวโน้มดีขึ้นนะครับ
อืม ครับ อืม
ในแง่ของประเด็นเรื่องของเงินหยวนของจีนเนี่ยนะครับ ก็ต้องบอกว่าเมื่อวันที่ 30 ที่ผ่านมานะครับ
ครับ
ที่ทาง IMF นะครับประชุมกันแล้วนะครับ แล้วก็อนุญาตให้เงินหยวนของจีนเนี่ยนะครับ เข้ามาอยู่ในตะกร้า SDR
อืม
นะครับหรือ Special Drawing Rights เนี่ยนะครับ ซึ่ง
ครับ
จริงๆแล้วถามว่ามีผลอะไรหรือไม่นะครับ ก็ต้องบอกว่ามันเป็นแค่ผลทางสัญลักษณ์ หรือว่าทางจิตวิทยานะครับเพราะว่า
อืม
SDR เนี่ยนะครับ เดิมตอนก่อตั้งขึ้นมาเนี่ยนะครับเขาก็หวังว่าจะเป็นเงินสกุลหลักของโลกนะครับแต่พอทำไปทำมาจริงๆ
ครับ
ก็คือไม่มีใครใช้นะครับ
อา
เป็นเงินที่ IMF ใช้อยู่คนเดียว
ครับ
นะครับ หลักๆเนี่ยก็เพื่อจะเอาไว้คำนวณการจ่ายเงินของ IMF นะครับ อย่างเช่นเวลาจะให้กู้กับใครเนี่ยเขาก็จะคำนวณเป็น SDR ว่าให้กู้เท่าไหร่
อืม ครับเดิม
นะครับ
SDR เนี่ยมีอยู่4สกุลหลักใช่ไหมครับ
ใช่ครับเดิมมีอยู่
อืม
4 สกุลหลักนะครับ ก็คือดอลลาร์นะครับ ยูโรนะครับ เยน แล้วก็พาวด์ของอังกฤษ
อืม
นะครับ ทีนี้มันมีเงื่อนไขอยู่ 2 ข้อนะครับสำหรับพิจารณา ซึ่งเขาจะพิจารณากันทุก ๆ 5 ปี อันที่ 1 คือเรื่องของไซส์นะครับ หรือเรื่องของขนาดนะครับก็คือเงินสกุลนั้นเนี่ยจะต้องมาจากประเทศที่มีขนาดใหญ่พอสมควร ทั้งแง่ของเศรษฐกิจของประเทศนะครับ
อืม
แล้วก็ความสำคัญของการค้า
ครับ ข้อนี้จีนผ่าน
โอ้ผ่านแน่นอนครับ เพราะจีน
ครับ
วันนี้เป็นเศรษฐกิจใหญ่อันดับ 2 ของโลกนะครับ ส่วนเงื่อนไขอันที่2เนี่ยนะครับ ก็คือเรื่องของว่าต้องเป็นเงินสกุลที่สามารถเอาไปใช้ได้อย่างเสรี
ข้อนี้ผ่านไหมครับ
ใช้คำว่า freely usable นะครับ ถ้าไปดูเนี่ยนะครับ ปกติเนี่ยเงินที่เราใช้กันนะครับ เงินสกุลต่างประเทศเราใช้ 2 ประโยชน์ใช่ไหมครับ อันที่ 1 คือเพื่อการค้า
ครับ อา
เพื่อนำเข้าส่งออก อันที่2เนี่ยเพื่อลงทุน
ครับ
นะครับ ถ้าเกิดเรานับ 2 เงื่อนไขเนี่ยนะครับการที่
อืม
IMF อนุญาตให้จีนเข้ามาอยู่ในตะกร้า SDR เนี่ยนะครับ ก็เป็นการสแตมป์นะครับ
ครับ
ว่าต่อไปนี้จีนเนี่ยนะครับ เริ่มจะเข้าสู่เวทีสากลได้อย่างเต็มภาคภูมิ
ผลอย่างเป็นทางการนี่เป็นตุลาคมปี59ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ แต่อย่างที่บอกคือแทบไม่มีผลอะไรเลย
อา
เพราะว่ามันไม่มีใครใช้เงินสกุลนี้ อย่างเก่งก็จะทำให้บางประเทศรู้สึกง่ายขึ้นที่จะเก็บเงินหยวนของจีนเอาไว้ใน reserve ของตัวเอง
ครับ อืม
นะครับแต่ในแง่ของฐานะคนน่าจะสบายใจมากขึ้นนะครับทีนี้ปัญหาคือว่าถ้าเกิดสมมติผมจะไปซื้อเงินหยวนของจีนมาเก็บไว้เพื่อเป็น
ครับ
reserve เนี่ยนะครับ
ครับ
ผมจะเอาไปซื้ออะไรวันนี้ถ้าเกิดจีนยังคงมีมาตรการขวางไม่ให้เงินผมเนี่ยเข้าออกได้อย่างเสรี
อืม
ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่จีนจะต้องทำจากวันนี้จนถึงปีหน้าเนี่ยนะครับจีนต้องค่อยๆผ่อนคลายนะครับ มาตรการในแง่ของการ อนุญาตให้เงินทุนไหลเข้าออกได้อย่างเสรีมากขึ้น
เราจะเห็นเงินหยวนเนี่ยอ่อนค่าไหมครับ
อันนี้คือเป็นประเด็นที่สำคัญเลยนะครับเพราะสิ่งที่จะเกิดขึ้นตามมาคือว่าเมื่อลดข้อจำกัดในการเคลื่อนย้ายเงินทุนแล้วเนี่ยนะครับแปลว่าจะต้องลดข้อจำกัดในการแทรกแซงเงินด้วย
ครับ อืม
นะครับงั้นน่าจะมีความผันผวนในแง่ของเงินหยวนของจีนเพิ่มมากขึ้นแต่ทีนี้แข็งขึ้นหรืออ่อนลงเนี่ยนะครับก็ต้องให้ตลาดเป็นคนกำหนดแล้ว
ยังไม่แน่ใช่ไหม
ยังไม่แน่ครับแต่ว่าถ้าพิจารณาเนี่ยนะครับระยะสั้นเนี่ยผมยังมองว่ามีโอกาสที่เงินหยวนของจีนจะอ่อนลงไปได้อีกนะครับ
เออ ครับ เพราะว่ามีบางสำนักเนี่ยคาดการณ์กันว่าหลังจากที่ IMF เนี่ยรับจีนเข้าไปอยู่ในหนึ่งในตะกร้าเงิน SDR นี่ใช่ไหมครับก็จะทำให้ค่าเงินหยวนเนี่ยอ่อนดอลลาร์แข็งและถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยจะดึงบาทของเราเนี่ยให้อ่อนค่ายิ่งอ่อนค่าลงไปอีกด้วยดร.พิพัฒน์มองยังไงครับ
ใช่ครับคือถ้าเกิดถามเนี่ยผมว่ามันมีอยู่2ทฤษฎีทฤษฎีหนึ่งบอกว่าเงินหยวนของจีนน่าจะแข็งขึ้นเพราะคนน่าจะต้องการไปซื้อเงินหยวนของจีนเพื่อมาเก็บไว้เป็น reserve เยอะขึ้น
อันนี้ทฤษฎีแรก
ทฤษฎีแรกทฤษฎีที่2คือบอกว่าเอ๊ะแต่ไม่ใช่เนื่องจากว่าวันนี้ดอลลาร์กำลังจะขึ้นดอกเบี้ยในขณะที่หยวนเนี่ยยังคงมีความจำเป็นต้องกระตุ้นเศรษฐกิจงั้นอาจจะลดดอกเบี้ยด้วยซ้ำ
อ่า ครับ
งั้นมีสิทธิ์ที่เงินจะไหลออกจากจีน
แล้วเงินหยวนจะอ่อน
ใช่ครับซึ่งผมคิดว่าอาจจะถูกทั้งคู่ในแง่ว่าระยะยาวเนี่ยมีโอกาสที่เงินหยวนของจีนจะแข็งขึ้นเพราะในระยะยาวคนอาจจะอยากจะได้หยวนมาเก็บเอาไว้แต่ในระยะสั้นเนี่ยนะครับเนื่องจากอย่างที่ผมเรียนคือผมไม่รู้จะไปซื้ออะไรของจีนเพราะทุกวันนี้ตลาดบอนด์เนี่ยยังเข้ายากเลย
อืม ครับ
นะครับงั้นในระยะสั้นเนี่ยผมเชื่อว่าแรงที่จะทำให้เงินหยวนอ่อนเนี่ยเยอะกว่าแรงที่จะทำให้เงินหยวนแข็ง
เพราะฉะนั้นระยะสั้นๆอาจจะเห็นหยวนไปทางอ่อน
ใช่ครับ
แต่อาจจะกลับมาแข็งค่าขึ้นในระยะยาวนะครับแต่ถ้าเกิดว่าหยวนจะอ่อนค่าในระยะสั้นๆเนี่ยผลของหยวนอ่อนเนี่ยจะเป็นการดึงเงินบาทเนี่ยให้อ่อนไปด้วยทางอ้อมไหมครับ
ใช่ครับ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนสิ่งที่เราเถียงกันเรื่องของ currency war นะครับ ก็คือว่าถ้าเกิดคู่แข่งของเราแล้วก็คู่ค้าสำคัญของเราคนนึงเนี่ยนะครับทำให้ค่าเงินตัวเองอ่อนลงไปเนี่ยนะครับ
ครับ
เราเองเนี่ยก็จะสูญเสียความสามารถในการแข่งขัน
ก็ต้องแข่งกันอ่อน
ใช่งั้นนักลงทุนเนี่ยก็อาจจะฟอร์สให้ค่าเงินของเราเนี่ยอ่อนตาม
อืม
จีนลงไปได้เหมือนกัน
ครับนะแล้วผลมันจะสักขนาดไหนครับเนี่ยครับดร.นะ
ก็จริงๆจีนเนี่ยนะครับผมก็ไม่เชื่อว่าเขาจะปล่อยให้ค่าเงินหยวนเขาอ่อนมากเกินไปนะครับ
อืมอืม
งั้นตอนนี้เราอาจจะพูดถึงว่าอาจจะอ่อนลงสัก 5-10%
ครับ
ในอีกประมาณสัก1ปีข้างหน้า
ซึ่งถือว่าเยอะไหม
ก็ต้องบอกว่าเยอะในมาตรฐานของจีนนะครับเพราะจีนเนี่ย
ครับ
ในรอบประมาณสัก15ปีที่ผ่านมาเนี่ยค่าเงินหยวนมีแต่ขาแข็งขึ้นนะครับ
อืม
อ่อนลงนี้เพิ่งจะเริ่มเห็นเมื่อกลางปีที่ผ่านมาเท่านั้นเอง
ครับนะเอาละครับดังนั้นครับผมจะขอเอาประเด็นเงินหยวนของจีนไปรวมกับประเด็นที่สหรัฐเตรียมจะขึ้นดอกเบี้ยและประเด็นที่เกิดขึ้นกับทางยุโรปนะครับเมื่อค่ำคืนวันพฤหัสที่ผ่านมาก่อนจะรวม3ประเด็นเนี่ยประเด็นยุโรปเมื่อวันพฤหัสเนี่ยผมได้ยินมาว่าตลาดผิดหวังพอสมควรทำไมถึงเป็นอย่างนั้นล่ะครับดร.นะ
ครับก็ต้องบอกว่าตลาดอาจจะคาดหวังเยอะไปหน่อยนะครับเพราะทุกคนเนี่ยหลังจากที่ Mario Draghi นะครับ President ของ ECB เนี่ยออกมาบิ้วตลาดไว้เยอะไปหน่อยนะครับว่า
อืม
จะทั้งลดดอกเบี้ยและเพิ่ม QE ด้วยเนี่ยนะครับ
ครับ
ปรากฏว่าพอออกมาวันพฤหัสจริงๆเนี่ยนะครับก็ประกาศลดอัตราดอกเบี้ยจริงๆนะฮะจากลบ 0.2% เป็นลบ 0.3% นะครับตอนนี้เงินฝากที่ธนาคารได้จาก ECB เนี่ยติดลบนะครับคือเอาเงินไปฝากไว้ในโดนชาร์จเงินอีกนะฮะ
ครับ อา
แล้วก็เพิ่มนะครับการทำ QE นะครับจากเดือนกันยายน 2016 นะครับในนี้เพิ่มประกาศเพิ่มไปอีก 6 เดือนนะครับเป็นมีนา 2017 นะครับ
เขาเรียกขยายระยะเวลาใช่ไหม
ขยายระยะเวลานะครับ
ครับ
งั้นฟังดูแค่ตรงนี้นะครับก็ฟังดูเหมือนว่าน่าจะเป็นผลดีกับตลาดนะครับ
เออก็ฟังดูก็ดีนี่
แต่ปรากฏว่าวันพฤหัสที่ประกาศมาปุ๊บเนี่ยนะครับตลาดยุโรปเนี่ยครับติดลบไป 3% หุ้นตกนะครับเพราะว่า
หุ้นตกเลย ทำไม เป็นอย่างนั้นล่ะครับ
ก็ถึงแม้ว่าจะเป็นผลดีในแง่ของว่ามีการขยายการทำ QE นะครับแต่ทำน้อยกว่าที่ตลาดคิดเพราะตลาดยังนึกว่าน่าจะประกาศเพิ่มด้วยนะครับว่าจากเดิมที่ซื้อเดือนละ
อา อ๋อ
60,000 ล้านยูโรเนี่ยนะครับน่าจะเพิ่มขึ้นอีกแต่ว่าไม่ได้ประกาศเพิ่มนะครับซึ่งก็อาจจะเป็นไปได้ว่าบอร์ดใน
อา
ECB เนี่ยอาจจะไม่ได้เห็นด้วยกับมาริโอ
ครับ
ดรากี้นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ประกาศออกมาเนี่ยก็เลยน้อยกว่าที่ตลาดคาด
<chuckles> ครับ อ๋อตลาดก็เลยผิดหวัง
ผิดหวังครับ
ขยายระยะเวลาแต่ว่าไม่ได้เพิ่มปริมาณ QE
ใช่ครับสิ่งที่น่าสนใจคือค่าเงินยูโรต่อดอลลาร์ในวันพฤหัสเนี่ยนะครับแข็งขึ้นนะฮะดอลลาร์เนี่ยอ่อนลง 3% เมื่อเทียบกับเงินยูโรซึ่งเป็นการขยับที่รุนแรงมากของตลาดอัตราแลกเปลี่ยน
อา เอาละครับรวม3ประเด็นนี้นะครับเรื่องเงินหยวนของจีนเรื่องสหรัฐเตรียมจะขึ้นดอกเบี้ยและก็เรื่องมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับเพิ่มเติมโดยการขยายระยะเวลาของทางยุโรปเนี่ยจะส่งผลต่อตลาดหุ้นบ้านเราแล้วก็จะทำให้ผู้ลงทุนในบ้านเราเนี่ยต้องปรับพอร์ตใหม่เพื่อรับมือกับสิ่งที่เกิดขึ้นยังไงบ้างครับดร.พิพัฒน์ครับ
ครับผมคิดว่ามองไปข้างหน้าเนี่ยนะครับสิ่งที่เราจะเห็นชัดที่สุดก็คือสิ่งที่เราเรียกว่า policy divergence นะครับก็คือการที่นโยบายเนี่ยแยกออกจากกันสิ่งที่เห็นได้ชัดก็คือสหรัฐกำลังจะขึ้นดอกเบี้ยถูกไหมฮะ
ครับ
อังกฤษก็อาจจะขึ้นดอกเบี้ยตามสหรัฐไปด้วยนะครับ
อืม
แล้วเรามี ECB นะครับเพิ่งประกาศว่าจะยืดการทำ QE ต่อไปถึงแม้ว่าทำให้ตลาดผิดหวังก็เถอะแต่ว่าก็ยังมีแนวโน้มที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจต่อไปนะครับญี่ปุ่นนะครับก็ยังคงน่าจะเพิ่มทำการทำ
ครับ
QE ต่อไปอีกนะครับ
อืม
จีนนะครับน่าจะออกมากระตุ้นเศรษฐกิจโดยการผ่อนคลายนโยบายการเงินเหมือนกัน
ครับ
นะครับสิ่งที่ตามมาเนี่ยผมเชื่อว่าน่าจะมีความผันผวนมากขึ้น
อืม
นะครับโดยเฉพาะยิ่งเมื่อตลาดเนี่ยเริ่มจะเอา information พวกนี้มา process กันนะครับงั้นเราก็ยังมองว่าถึงแม้ว่าเราเชื่อว่าการลงทุนในหุ้นเนี่ยระยะยาวเนี่ยน่าจะดีนะครับแต่ว่า
ครับ ครับ
ระยะ 3-6 เดือนข้างหน้าเนี่ยอาจจะต้องมีเคสที่จะลดการถือครองหุ้นลงมานิดนึง
อืม
นะครับเพราะว่าก็มีความเสียวๆในแง่ของความผันผวนเหมือนกัน
ครับ
นะครับถ้าถามว่าตลาดหุ้นเป็นยังไงเนี่ยเราก็เชื่อว่าตลาดหุ้นของประเทศที่พัฒนาแล้วเนี่ยนะครับ
อืม
ที่อาจจะมีแนวโน้มเศรษฐกิจที่ดีขึ้นอย่างเช่นสหรัฐและอังกฤษเนี่ยนะครับ
ครับ
แล้วก็มีตลาดที่พยายามที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างเช่นยุโรปและญี่ปุ่นเนี่ยนะครับ
ครับ
น่าจะมีภาษีดีกว่าประเทศกำลังพัฒนาที่โดนกระทบนะครับจาก
ครับ
เรื่องของการขยายตัวเศรษฐกิจแล้วก็ราคาสินค้าโภคภัณฑ์งั้นเราก็ยังเชื่อว่าน่าจะมีเคสของการที่จะกระจายความเสี่ยงออกไปยังหุ้นต่างประเทศ
ครับ ครับ ครับ
นะครับเพราะเมืองไทยเนี่ยก็จะเจอปัญหาคล้ายๆกันกับที่
ครับ
ประเทศกำลังพัฒนาโดนในวันนี้
อ่ะฟังดูถึงบรรทัดนี้แล้วเนี่ยมีมุมมองที่ดีต่อตลาดหุ้นของประเทศที่พัฒนาแล้วอย่างเช่นสหรัฐยุโรปอังกฤษและญี่ปุ่นใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
นะครับทั้ง4เนี่ย ให้เลือกเหลือ2เลือกใครครับ
เอานี้คงเลือกสหรัฐกับเลือกญี่ปุ่นนะครับ
สหรัฐกับญี่ปุ่นแหละครับ
ครับ
นะเพราะฉะนั้นถามว่าตลาดหุ้นเนี่ยมองตลาดหุ้นที่ไหนดีบ้างนะครับก็คือสหรัฐกับญี่ปุ่นเป็นหลักส่วนที่ยุโรปเนี่ยยังไม่แน่ใจนะฮะแต่ถ้าถามเฉพาะอังกฤษเนี่ยยังมีมุมมองที่ดีใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เอาละครับมาปิดท้ายด้วยการจัดพอร์ตการลงทุนขอกรณีศึกษาการจัดพอร์ตการลงทุนสำหรับผู้ที่รับความเสี่ยงได้ในระดับปานกลางพอร์ตการลงทุนต้องประกอบด้วยสินทรัพย์ประเภทไหนและสัดส่วนสักเท่าไหร่บ้างครับดร.นะครับ
ครับก็สำหรับคนที่รับความเสี่ยงได้ปานกลางคือระยะยาวๆแล้วอยากจะมีหุ้นสักครึ่งหนึ่งของพอร์ตเนี่ยนะครับวันนี้เราก็คิดว่าอาจจะมีหุ้นสัก 48% คือลดลงมานิดนึง
อ๋อ ลดน้ำหนักการลงทุนในหุ้นลงจาก 50 เหลือ 48% ของพอร์ตแหละครับ
ครับ เพื่อที่จะรองรับความผันผวนที่เราคิดว่าอาจจะมีเกิดขึ้นได้ในช่วงนี้นะครับแล้วก็ไปถือเงินสดเยอะหน่อย
ครับในหุ้น
นะครับ
48% เนี่ยเป็นหุ้นไทยเท่าไหร่เป็นหุ้นต่างประเทศเท่าไหร่ครับ
ครับเราก็คิดว่าน่าจะมีหุ้นไทยนะครับสัก 29% เป็นหุ้นนอกสัก 19%
นี่คือในสัดส่วนหุ้น 48% ของพอร์ตเนี่ยมีหุ้นไทยประมาณ 29% ของพอร์ตลงทุนและหุ้นต่างประเทศประมาณ 19% ของพอร์ตลงทุนนี่หมายถึงลดน้ำหนักหุ้นไทยลงมาใช่ไหมครับ
ใช่ครับเพราะปกติเราอาจจะแนะนำว่ามีหุ้นไทยอยู่ 40% หุ้นนอกอยู่ 10% นะฮะตอนนี้เราเชื่อว่าสำหรับคนที่อยากจะมีหุ้นประมาณนั้นนะครับควรจะเพิ่มสัดส่วนในการลงทุนในหุ้นต่างประเทศแล้วก็ลดสัดส่วนในการลงทุนหุ้นไทยลงมา
เอาละครับนี่คือฝั่งหุ้น 48% ของพอร์ตลงทุนเป็นหุ้นไทย 29% และหุ้นต่างประเทศ 19% นะครับในฝั่ง 52% ที่เหลือจะประกอบด้วยสินทรัพย์ประเภทไหนด้วยสัดส่วนสักเท่าไหร่บ้างครับดร.ณ
ครับก็ถ้าเป็นเงินสดนะครับเงินสดปกติเนี่ยเราอาจจะแนะนำว่าควรจะมีสักประมาณ 5% ของพอร์ตวันนี้เราคิดว่ามีสักประมาณ 7%
ครับ
นะครับเพิ่มการถือเงินสดขึ้นมานิดนึงนะครับ
ครับ
ส่วนที่เหลือนะครับก็จะเป็นเรื่องของการลงทุนในสินทรัพย์ทางเลือกอย่างเช่นพวก property fund นะครับซึ่งวันนี้ยังให้ผลตอบแทนค่อนข้างน่าสนใจนะครับประมาณ
ครับ
10% นะครับ
ครับ
เป็น commodity นะครับรวมถึงทองคำด้วยเนี่ยนะครับประมาณ 5% ของพอร์ต
ครับ
นะครับก็คือถึงแม้ว่าวันนี้มุมมองเราอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่เราก็เก็บไว้เผื่อความเสี่ยงนะครับอย่างเช่นถ้ามันมีความเสี่ยงอะไรเนี่ยพวกนี้ก็จะเป็นตัวประกันความเสี่ยงที่ดีนะครับ
ครับ ครับ
ส่วนที่เหลืออีก 30% เนี่ยนะครับก็แนะนำว่ายังคงอยู่ในพวก fixed income นะครับเป็นพวกพันธบัตรทั้งหลาย
ครับใน 52% ที่เหลือนะครับพอร์ตทั้ง 100% เป็นหุ้น 48% ที่เหลืออีก 52% ดร.ณแยกแยะนะครับเป็นสัดส่วนการลงทุนดังต่อไปนี้นะครับใน 52% ที่เหลือก็แบ่งเป็นลงทุนในพันธบัตรเนี่ยประมาณ 30% ลงทุนในกองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์ประมาณ 10% แล้วก็ถือครองเงินสดไว้ประมาณสัก 7% นะครับอีก 5% ที่เหลือก็จะเป็น commodity ต่างๆรวมทั้งทองคำด้วยประมาณสัก
ใช่ครับ
5% นะครับ
ครับ
นี่ก็คือสัดส่วนนะครับกรณีศึกษาพอร์ตการลงทุนสำหรับผู้ที่รับความเสี่ยงได้ในระดับปานกลางสรุปนะครับหุ้น 48% แบ่งเป็นหุ้นไทย 19% หุ้นต่างประเทศ 19% อีก 52% ที่เหลือเป็นพันธบัตร 30% กองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์ 10% เป็นถือครองเงินสด 7% และก็สินค้า commodity ต่างๆรวมทั้งทองคำสัดส่วนประมาณ 5% ของพอร์ตลงทุนนี่เป็นพอร์ตสำหรับผู้ที่รับความเสี่ยงได้ในระดับปานกลางนะครับ ดร.ณจะฝากอะไรถึงผู้ลงทุนเชิญครับ
ครับตอนนี้ก็บอกว่าการลงทุนเนี่ยมันก็เริ่มยากขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ครับ
โดยเฉพาะยิ่งมีประเด็นที่ทำให้มีความผันผวนเกิดขึ้นนะครับงั้นก็ต้องติดตาม ดูสถานการณ์ดีๆนะครับแล้วก็ ตอนนี้ต้องบอกว่าปัจจัยพื้นฐานของไทยนะครับก็มีหลายประเด็นที่ยังคงมีปัญหาอยู่นะครับโดยเฉพาะยิ่งสภาพเศรษฐกิจจะสังเกตว่าช่วงหลังๆเนี่ยการเจริญเติบโตเมืองไทยเนี่ยก็น้อยกว่าประเทศเพื่อนบ้านซะเยอะเลยนะครับเพราะเราเจอประเด็นปัญหาโครงสร้างพื้นฐานนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะมีเหตุผลว่าทำไมควรจะกระจายความเสี่ยงออกไปลงทุนในต่างประเทศบ้าง
ครับ อืม
นะครับแล้วก็แนะนำว่าควรจะเป็นการกระจายความเสี่ยงคือการเป็นการลงทุนที่กระจายความเสี่ยงด้วยไหมครับมันคือไม่ใช่ลงออกไปลงทุนแล้วไปกระจุกเฉพาะ
ครับ ครับ
ประเทศใดประเทศหนึ่งหรือ sector ใด sector หนึ่งนะครับก็ต้องกระจายความเสี่ยงเพื่อลดความเสี่ยงของพอร์ตการลงทุนด้วยครับ
ครับ ครับ สหรัฐเตรียมจะขึ้นดอกเบี้ยจะทำให้เสน่ห์การลงทุนในสินทรัพย์ประเภทพันธบัตรเนี่ยมันน่าสนใจลดน้อยลงไปไหมครับดร.นะครับ
เป็นไปได้ครับแต่ว่าปกติแล้วเวลาขึ้นดอกเบี้ยนะครับก็ทำให้ดอกเบี้ยพันธบัตรระยะยาวเนี่ยปรับตัวสูงขึ้นนะครับก็แปลว่าถ้าเราจะล็อก
อืม
rate ไว้ยาวๆเนี่ยอย่าเพิ่งรีบล็อกนะครับลงทุนแบบระยะสั้นๆไว้ก่อนแล้วไปล็อกทีหลังอาจจะมีเหตุผลมากกว่า
ครับ อืม ครับนะเอาละครับวันนี้ชัดเจนเลยให้ความรู้หลายประเด็นทั้งเรื่องเศรษฐกิจจีนเรื่องของการที่มีการเพิ่มสกุลเงินหยวนของจีนเป็น1ใน5เงินสกุลหลักของโลกนะครับเรื่องของท่าทีล่าสุดของทาง ECB ธนาคารกลางยุโรปแล้วก็ใจดีมากๆนะครับจัดพอร์ตการลงทุนสำหรับคนที่รับความเสี่ยงได้ในระดับปานกลางจะได้รับมือภาวะความผันผวนที่กำลังจะเกิดขึ้นวันนี้ขอบคุณอย่างสูงนะครับท่านดร.พิพัฒน์ครับ
ครับยินดีครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับดร.พิพัฒน์ เหลืองนฤมิตชัยผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการและหัวหน้าทีมวิจัยลูกค้าบุคคลบริษัทหลักทรัพย์ภัทรจำกัดมหาชนนะครับให้เกียรติมาคุยและให้ความรู้กับเราด้วยในช่วงนี้นะครับเอาละครับเราจะพักกันอีกครู่เดียวแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาช่วงสุดท้ายของรายการ Money Plus ฉลาดลงทุนเพิ่มพูนเงินออมกันต่อครับ
Money Plus ฉลาดลงทุนเพิ่มพูนเงินออม ดำเนินรายการโดย ยุทธนากระบวนแสง
โดยบริษัทไทยเรนอาคาร 1978 จำกัด เช่ารถโทรเลยนะ 02 737 8888 บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน บริษัทสุภาลัยจำกัดมหาชน ใส่ใจสร้างสรรค์ สังคมไทย โทร 1720 www.supalai.com